ครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเด้
ไปอุบลไปทำอะไรมาแม่
อ ไปงานอันนั้นวะ
งานศพ
งานขาวดำ
งาน งานขาวดำ
โอ้
เขาโทรมาก็เลยไปที่แรกน่ะสิเว่าให้ฟัง
เออเออเออ
ที่แรกน่ะไปยังเกาะชัยภูมิบ่ไปกับอปอน่ะ ที่แม่ไปน่ะ เออ
ไปรับชัยภูมิ
เออชัยภูมินั่นแหละวันนี้ที่แรกไปพุ่น ไปพุ่นอ่ะโอ้ยยังมาแรงว่านะแม่จักเป็นอีหยังดอกเคยบอกเล่นเขาห้องน้ำน่ะ
อืม
จะเป็นหยังวุป่านนี้เขาไปในห้องน้ำมานี่ที่โทนที่ถาดแม่ที่โทนที่ถาดก็เลยว่าโอ้ยคือที่โทนที่ถาดว่าอายเอ้ยว่าซั่นฮู้ว่าเพิ่นเสียนะก็เลยว่าอายเอ้ยน้องมาหาเงินอยู่สิขึ้นไปอยู่ดอกว่าซั่นว่า
อืม
คนมาหาเงินอยู่มันคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นดอกสิไปอยู่มาหาเงินบ่มีเงินค่ารถว่าซั่นว่ามื้อน่ะนะมื้อไปเข้าห้องน้ำแม่ไปเข้าห้องน้ำผู้เดียวน่ะสะโรสะบอยแล้วสิสบอยเลยเว้าไปเว้ามาโลดฟื้นขึ้นมาน่ะนะบาดก็เลยย่างออกมาจากห้องน้ำเขาโลดสิว่าเหมาห้องน้ำนะมื้อนะ <laughs> โอ้ยบ่มีไผเห็นกูแล้วเนาะว่าซั่นได้ว่า <laughs> ในห้องน้ำน่ะ
แล้วแล้วแม่ก็ไปอุบลเหรอครับ
บ้านมาแต่พุ่นแม่ก็เลยไปไปนอนอยู่บ้านอปออีกกามาห้อง
อืม
เออกามาห้องแม่กามาห้องกากาน้อยน้อยน้อยว่าซั่นตื่นว่านี่ก็เลยไปอุบลบ้านนี่เออสิไปดอกอย่าเอิ้นไหนว่าซั่น
อ๋อตอนนี้ถึงอุบลแล้วใช่ไหม
ก็ถึงอุบลบ้าน
โอเคครับ
เออ
ตอนนี้อยู่อุบล
อยู่อุบลแล้ว
<laughs> อยู่อุบล
ครับ
เออ
บ้านนี้ญาติเราไปจุดธูปจุดธูปนั่นโล่งเพิ่นหอขึ้น
อุ้ย
โล่งน่ะ
แล้วคนไม่วิ่งคนไม่วิ่งเลยเหรอแม่
โล่งเย็น โอ้ยคนก็ตกใจตัวเนาะตีโล่งอยู่ตุ่มตุ่มตุ่มอยู่
เอา ป
เพิ่นตี
อันนี้เรื่อง
าด
โล่ง
จริงหรือฝัน
เอา
เรื่องจริง
แม่
เรื่องจริงเรื่องจริงยิ่งนี่เลย
บ่ครับลูกฝัน เรื่องจริง
โลงจะลอยยังไงแม่
โลงมันลอยขึ้นเขาก็นึกว่าเพิ่นฟื้น
ปาด
ทีนี้ฝาโลงน่ะก็เปิด
โอ้
เขาก็ว่าเอาฟื้นนะบ่เพิ่นว่า
ห่วย
ไปเบิ่งกับบ่ฟื้น
แม่แม่
นอนเฮ็ดขะแยงอยู่
โอ้ย
เครื่องพระทั้งโยมบ่แลนบ่แม่
พาบ่มีมีแต่โยม
บ่
แลนบ่แม่
บ่บ่แดนก็ไปเบิ่งเพิ่นแหมว่าฟื้นอีหลีบ่
โอ้
เพราะ
ปาด
สมัยก่อนท่านเคยฟื้นใช่ไหม
ถ้าไว้ก่อนเนี่ยฟื้น
โอ้เสียแล้วฟื้น
ครับ
ฟื้นขึ้นมา
เอา
บ้านก็มาอยู่บ่โดนนี่บ่แม่บ่มีเงินขึ้นไปก็มาอยู่บ่โดนก็เลยมาเสีย
อืม
มาเสียบ้านเขาไปจุดธูปแล้วโล่งเย็นน่ะเพิ่นหอขึ้นแล้วก็ฟ้าก็เปิดเขาไปเบิ่งแล้วนึงเพิ่นฟื้น
นี่ฝัน
ก็บ่ฟื้นคือเก่า
เรื่องจริงใช่ไหมแม่
เรื่องจริงบ้านนี้แม่ไปจุดธูปอีกแม่ก็นั่งเฝ้าเพิ่นตบลงอยู่ตุบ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 อยู่
เอา
แม่ก็เลยว่าเอาพี่เจ้าฟื้นบ่ฟื้นก็ฟื้นติล่ะเอาขั้นฟื้นตบลงอีกลูกตบอยู่ตุบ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 อยู่ตบลง
แม่คือบ่ถ่ายคลิปไปนี่แม่
เอาบ่ได้ทายมันคิดหยังบ่ออกเลย
โอ
ตกใจอ้ยู่
ตกใจกระกระโทษก็นึกว่าเพิ่นฟื้นเนาะกระโทษมาหาจัน
ครับ
เคาะโลงเลยบ่นี่
จิราจันจิรากับป่วย
โอ้ ย
อิหยังกับป่วยโอ้ยก็เลยบ่ได้ทายอิหยังเลย เพิ่นก็ตบอยู่ตูบตูบอยู่เพิ่นสิบอกว่า
แม่แม่ได้ถามเลขเพิ่นบ่แม่
เลขเพิ่นนั่นก็ถามอยู่แต่ว่าพศอันเลขอายุเพิ่นน่ะเจ็ดสิบสามปี
เอ้า
เพิ่นก็เขียนใส่ หน้าต่างเฮียนน่ะเขียนใส่หน้าต่างเฮียนน่ะหลานไปเบิ่งเบิ่งหาน่ะว่าบอกอันเลขเพิ่นว่า ท่านบอกเลขอยู่นี่บ่เบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็แนมเบิ่งอยู่ฝาฝาเฮียนหน้าต่างอีหยังน่ะ สามเจ็ดสามเจ็ดเพิ่นว่า
เขียนไว้ก่อนเสียเหรอแม่
จักเขาไปแนมเบิ่งอ่ะนะเอาเพิ่นไป้
โอ
อันป่าน่ะเอาเพิ่นไปอันเผาน่ะบ้านนี้เพิ่นก็แนมเบิ่งหน้าต่างเบิ่งเบิ่งเลขก่อนเด้อหาน่ะว่าเขียนไว้เพิ่นว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นหลานเห็นสามเจ็ดซื้อแม่สามเจ็ดอยู่จังซี่นะ
ครับครับ งวดที่แล้วใช่ไหมนี่
งวดที่แล้วน่ะ
บัดนี้งวดที่แล้วก่อนมื้อออกแม่อธิษฐานบอกเลาว่าจั่งใดเกาะว่า
เออ บ้านนี้ก็ไปอันเผาสิไปเก็บลูก สิเก็บลูกบ้านนี้พี่เจ้าก็เคยขายลอตเตอรี่ได้เนาะพี่เนาะว่าซั่นว่า
ครับ
อ้ายเจ้าขายลอตเตอรี่น่ะจะไปกองสลากเด้อ น้องบ่มีเงินค่ารถกลับว่าซั่นว่า ไปไปกองสลากไปลอกใส่มีผู้หญิงอยู่หันดาหมุนอยู่หันอยู่ข้างกองสลากเจ้าก็ซื้อลอตเตอรี่มาขายเจ้าก็ฮู้กองสลากเป็นจังไดเจ้าไปเอาออกเด้ออ้ายเอ้ยไปให้ออกเด้อเลขนั่นไปเอาออกให้แน่ว่าซั่นค่ารถสิแม่บ้านบ่มีว่าซั่นว่าน่ะ เออไปบอกเพิ่นอยู่หม่องเก็บกระดูกน่ะ
ครับ
ว่านี่คนไปเก็บกระดูกนำเลยว่าเออแม่นแม่นแม่นคือมึงว่าน่ะเพิ่นว่า พวกไปเก็บกระดูกนำกันน่ะนะ แม่นแม่นคือมึงว่าน่ะนะว่าซั่นเออน้องขอค่ารถกลับให้เด้อลูกน้องบ่มีเงินว่าซั่นว่า บ้านเผาแล้วเอาหยังแล้วมาเฮ็ดเฮียนเพิ่นเฮ็ดเฮียนเพิ่นว่าเฮียนน้อยให้เพิ่นนะบ้านเพิ่นน่ะ เอาธูปไปจุดให้ธูปเลขน่ะไปจุดให้บ้านนี่มันแตกเบิดธูปน่ะเห็นแต่ตัวเลข
อืม
ตัวเลขอ่ะหนึ่งสี่ห้า
ปาด
เห็นแต่ตัวเลขหนึ่งสี่ห้า
ทำไมไม่โทรมาบอกเนี่ยแม่
ถึงทั้งสามตัวกัน
เขามาบอกไหนนี่มีแต่ป่วยก็ป่วยบ่รับสาย
ปาด
ลุกไม่ได้ไม่รับสาย
ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้แม่
นู่นน่ะ เดี๋ยวมาออกหลังไม่เหรอเขาจะไม่ว่าเหรอ
เออ
เออ
ไว้ก็ยังมาลุกไม่ได้ไม่รับสายลุกไม่ได้ไม่พูดเลย
จมเลย
ว่าซั่นว่า
บ่สำบายเนาะแม่เนาะ
บ่อันเพิ่นบ่สบาย
เออ
โทรมาหาเอมินจันจิราเอมิน
เสียดายเสียดาย
ฟังแน่นี่แรกโอ้ยขนหัวแม่ลูก <laughs> ลุกไม่ได้เพิ่นว่า
เออ
อ่า
อันเป็นยังไข้บ่เทียน
อืม
ลุกบ่ได้เพิ่นว่า
ทำหน้าทำตายังไงนะ
เฮ็ดจังไดก่อน
เอ้ยไข้บ่เทียนลุกบ่ได้ไม่รับไม่รับสาย
เฮ็ดคือ
โอ้ยมึงก็ฟังแน่มึงฟังแน่
เออ
บ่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 ได้บ่รับสายมึงไปซื้อมึงไปซื้อไปแม่บ่รับสายบ่ซื้อบ่ซื้อ
เออ อันนี้กุมารลงเหรอแม่
บ่สบายหูบ่เพิ่นว่า
กุมารทองลงเหรอครับ
จักเพิ่นว่าบ่สบายหูบ่เพิ่นว่า
โอ
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้แม่บ่ได้ซื้อก็ซื้อเลยบ่ซื้อก็แล้วบ่รับสายแล้วเพิ่นว่า
้ อ่าอ่า
เอาอีนี่แม่
อืม
กูอยากให้มึงรวยมึงบ่เอาบ่
เออ
อืม
บ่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 เพิ่นว่า
บัดนี้แม่ถูกตัวใดบัดนี้
โอ้ยถึงได้จิ้มแก้ว
อืม
เสียงกดทั้งเนี่ย
ตัวไหนล่ะแม่
ถึงได้จิ้มแก้วถึงสามเจ็ดบ่กลับ
อืมเว้าใหญ่ๆ
ถึงสามเจ็ดบ่กลับได้จิ้มแก้ว
ได้จิ้มเจียว
แม่น บ่กลับ
หือเปลี่ยนเสียงแล้วเล่าบาด
บ่
พระเจ้าว่า
ประมาณประมาณมาก
พระเจ้าระวังสิล่ะ เฮ้ยเจ้าคือแน่แท้
ก็
ฮะ
เจ้าบ่กลับเลยบ่บ่บ่กลับว่าซั่นว่า
ขอเสียงขอเสียงหน่อยแม่
ซื้อตัวใดก่อน
ขอเสียงแบบ
บ่กลับ
ขอเสียงแบบ
พอยังมาบ่กลับ
ว้าโอ้ย
เจ้าบ่ เพิ่นบอกว่า กลับบ่มาบ่กลับหรอกเอาซะละว่าซั่นว่า
โอ
เออ้ บ่กลับ ว่าคือแน่แท้เออเอาแต่นั้นละแต่ว่ามันเอาน้อย
บัตร บัตรนี้เนี่ย งวดวันที่หนึ่งเดี๋ยวแม่บัตรนี้มีบ่บัตร
เออ
ว่าบ้านที่หนึ่งน่ะว่า
ครับ
หลานหันมาไปเอาเด้อเพิ่นมาให้หนูแล้วตัวไหนไหนอีหล่ะ
อืม
นั่นเด้เด้งอ่ะแดงจึงครึ่งอยู่นั่นเพิ่นว่า
เออ
อืม
ตัวไหนล่ะล่ะเห็นบ่อยู่เสานั่นน่ะไปเบิ่งเอาเขาก็ห่มไปเบิ่ง ไปเบิ่งน่ะโอ้ยบ่เห็นอีหล่าบ่เห็นเอาคือบ่เห็นมันแดงอยู่นี่นั่น บ่เห็นอีหล่าเห็นตัวไหน หกสี่
ผู้ใดมาบอกผู้ใด้ผู้ใดผู้ใดมาบอก
โอ
พี่ชายผู้ตายนี่ล่ะผู้ทมทม
เสีย
ผู้เสียไปแล้วนี่มาบอก
ทีมเสียนี่ล่ะ แมน
มาบอกหลาน
หกสี่มาบอกหลานไปเอาเงินเด้อมึงไปซื้อเอา
ครับ
หกสี่มันบาง
โตเดียว
โตเดียวหกสี่ไปบอกหลาน
สีไหนครับแม่สีไหน
สีแดงจึงครึ่งเลย
โอ้
ให้ซื้อเอาเด้อเป็นแนวทางซื้อๆอันนี้บอกให้ฟัง
ครับ
เออ
นี่ตัวเดียวบ่แม่
มีตัวเดียวเพิ่นให้หกสี่ตัวเดียวแดงจึงครึ่งเพิ่นว่า
โตเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล ไปลองเบิ่งไปซื้อเบิ่งแล้วแต่ดวงแล้วแต่
เขียนจีราเขียนไว้
อันนั้น
เอายกให้ดูหน่อยแม่
อืม นี่ล่ะนี่นี่กาฝาโลง ตัวข้างบนนี่ฝาโลง ตัวข้างล่างนี่เด็กที่บ้าน นี่อายุเพิ่นเจ็ดสิบสามปี
อืม
นิ่งๆไว้ครับแม่
เออ
มาบอกหลานน้อยตัวใดก็ค่ะ
หกสี่หกสี่
มาบอกหลานน้อยหก
หกสี่ตัวเดียว
หกสี่ตัวเดียวแต่ว่าผู้ใดอยากตามก็ตามนี่ฝาโลงว่าหันออก
สี่ แดงจึง
แล้วก็หนึ่งศูนย์หาบ้านเลขที่ แล้วก็อันเพิ่นเกิดอันอายุเพิ่นเจ็ดสิบสามปี
เก้าสองมาจะใส่แม่
เก้าสองของแม่นี่ล่ะ อันนี้แม่ไปบอกเด็กต่างประเทศ
แอมแปะบ่แม่
เอ็มแปะใส่ต่างประเทศล่ะ
อยากดังบ่แม่อยากดังบ่
อยากอยากดังบ่
มันเลยบ่หันหัวลง
อยากดังบ่แม่
อยากดังก็บ่ได้ดังเลยบ่หันหัวลงบอกว่าหันหัวลงไงเด้อว่าซั่น
ข้างล่างเด้ข้างล่างศูนย์หกสามนั่นยัง
ข้างล่างเจ็ดสามตัวนี้ข้างล่างนี่เลขโทรเลข
เบอร์
บ่
โทร
โอ้เอาขอบคุณที่แม่หลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะจ้ารวยรวยทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย